ขอขอบคุณ สมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยนะครับ สำหรับทุกคะแนนเสียงที่โหวตให้บริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับแล้วก็ถือโอกาส ขอบคุณพนักงานพฤกษาทุกท่าน ที่มีส่วนช่วยในการผลักดัน หรือพัฒนา ในด้าน Innovation ให้บริษัทมีความก้าวหน้าและเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องขอบคุณครับ
รู้สึกเป็นเกียรติที่ สมาคม นักวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยนะฮะโหวตคะแนนเสียงให้กับบริษัทพฤกษา นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ผมเองก็รู้สึกขอบคุณพนักงานพฤกษา ที่ได้ร่วมกันมีการพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า หรือมีส่วนร่วมในการสร้างแบรนด์ ให้แบรนด์ของบริษัทพฤกษา เป็นแบรนด์ในใจของลูกค้า เรามีเป้าหมายที่จะให้พนักงานทั้ง 3,400 คน มีส่วนร่วมในด้านของ Create Value ที่จะไปตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้าและความประทับใจลูกค้าพนักงานทุกคนก็มีส่วนร่วมในการพัฒนาในด้านของเทคโนโลยี PCAT เทคโนโลยีในด้านของการบริหารจัดการในด้าน พฤกษา IM ก็คงจะเป็นในเรื่องของ การพัฒนาธุรกิจ นะฮะ แล้วก็ในด้านของ Innovation ในด้านของพฤกษา IM พฤกษา PCAT แล้วก็โดยเฉพาะในด้านของการพัฒนาคุณภาพ เพื่อทำให้ บ้านของบริษัทพฤกษาเนี่ย สามารถตอบสนองความต้องการลูกค้าอยู่ตลอดเวลา